ผู้ซื้อใช้เอกสารอะไรบ้างในการโอนบ้านที่สำนักงานที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะต่ายนะคะ โครงการบ้านแสงตะวันนะคะสำหรับเอกสารที่ใช้ในการเตรียมตัววันที่เราจะไปโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดิน มีอยู่แค่ 3 อย่างเท่านั้นนะคะเหมือนกัน 1 ค่ะ บัตรประชาชนตัวจริง 2 ทะเบียนบ้านตัวจริง 3 นะคะ ใบเปลี่ยนชื่อและนามสกุลนะคะ ถ้ามีขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับ 3 สิ่งนี้นะคะ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันเวลาเราไปสำนักงานที่ดินนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยสอบถามกับเราว่าสถานภาพของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้แต่แบ่งออกมาให้เป็น 6 สถานภาพด้วยกันนะคะ สถานภาพที่1นะคะก็คือโสดทั้งในบัตรประชาชนและชีวิตจริงด้วยนะคะ คือต้องโสดจริง ๆ เท่านั้นนะคะ เอกสารตามข้างบนนี้ได้เลยนะคะ สถานภาพที่2นะคะก็คือโสดแต่มีลูกนะคะ และไม่ได้อยู่กับสามีหรือภรรยาแล้ว อันนี้คือเหมือนแยกทางกันไปแล้ว แต่มีลูกด้วยกันต้องใช้เป็นใบบันทึกประจำวันที่โรงพักนะคะ เอกสาร 3 สิ่งตรงนี้เหมือนเดิม สถานภาพที่ 3 นะคะก็คือโสดตรงในบัตรประชาชนว่าโสดนะคะ แต่ว่ามีแฟนนะคะก็คืออยู่กินกันแล้ว แล้วมีลูกด้วยกันให้ใช้สมรสแบบไม่จดทะเบียนนะคะ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าสมรสไม่จดทะเบียน ต้องพาคู่สมรสมาด้วยนะคะ ก็คือพาแฟนเรามาด้วย ใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็เอกสารเหมือนกันกับเราทุกอย่างเลยตรงนี้เลย สถานภาพที่ 4 นะคะ ก็คือสมรสแล้วนะคะ มีทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วก็ให้พาคู่สมรสมาด้วย และใช้ทะเบียนสมรสมาด้วยนะคะ วันที่มาโอนกรรมสิทธิ์ที่ที่ดินค่ะ สถานภาพที่ 5 นะคะก็คือหย่าถ้าหย่าก็แค่เตรียมใบหย่ามาด้วยนะคะ สถานภาพสุดท้ายนะคะ ก็คือสถานภาพที่ 6สำหรับใครที่สามีหรือภรรยาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ให้นำใบมรณบัตรมาด้วยนะคะ มีเอกสารเพียงแค่นี้เองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะสอบถามเข้ามานะคะ สามารถสอบถามเข้ามาในเพจ Facebook โครงการบ้านแสงตะวันสำนักงานใหญ่ และ YouTube TikTok และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ LINE แอดของโครงการบ้านแสงตะวัน สแกน QR code ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แต่ก็ขอฝากสาระดีๆ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ